ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแหนแดงสักระยะหนึ่งแล้วครับ เพราะว่าโดยพักหลังๆเนี่ยจะทำคลิปเกี่ยวกับ หนอนแมลงวันลายซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าแหนแดงก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่พอดีไปเจอนะครับในกลุ่มนะครับที่เขาถามกันนะครับ อาจจะเป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งจะเริ่มลองเลี้ยงแหนแดงนะครับ คำถามก็คือแหนแดงทำไมถึงตายนะครับ คือหลังจากที่เอามาเลี้ยงนะครับ ก็จะมีการตายนะครับ อย่างของผมนะครับบ่อนี้นะครับ เป็นบ่อที่แหนแดงแน่นมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คือแน่นแน่น มากแล้วก็ดอกใหญ่นะครับ เพราะว่าผมเอาไว้นานยังไม่ได้ตักไป จริงๆก็ตักไปบางส่วนแล้วแหละนะครับ แต่พอดีว่ามันตักไปไม่หมดนะครับ ก็จะหนาอย่างนี้นะครับ ดอกก็จะใหญ่ แล้วทีเนี้ยพอพื้นที่มันมีจำกัดนะครับ แหนแดงที่ขยายเรื่อยๆนะครับ มันก็จะดันตัวกันขึ้นมานะครับ ดันกันขึ้นนะครับ พอดันขึ้นเสร็จนะครับ มันก็จะมีบางต้นนะครับ ที่รากมันถูกดันขึ้นมานะครับ แล้วมันไม่โดนน้ำนะครับ มันก็จะตายนะครับ เห็นตายนิดเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้น่าจะเป็นส่วนที่ผมตักออกมา ตักออกแล้วมันตกแล้วรากมันไม่โดนน้ำอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ คือแบบเนี้ย คือถ้าเป็นแบบเนี้ยลักษณะที่มันโดยภาพรวมยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ คือเราไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวยังไงแหนแดงเขาก็ขยายตัวเร็ว อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเหมือนเดิม จะมีบางส่วนที่มันตายแบบนี้คือตาย โดยที่เราไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตอนที่เราได้รับแหนแดงมาใหม่ๆนะครับ อาจจะซื้อมาใหม่ๆนะครับ แล้วเอาไปปล่อยนะครับ อันนั้นก็จะมีตายเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งเกิดจากการขนส่งด้วย หรือว่า เวลาที่เราเอา แหนแดงลงน้ำนะครับ ลงบ่อนะครับ บางต้นนะครับ มันก็จะไม่โดนรากมันก็จะไม่โดนน้ำนะครับ มันจะหงายรากมันจะหงายขึ้นมาอย่างเงี้ย บางทีมันเยอะใช่ไหมครับ เราอาจจะดูไม่ทั่วนะครับ แต่ส่วนนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะมีส่วนที่ โดน รากที่โดนน้ำเป็นเรื่องปกตินะครับ เราไม่ต้องตกใจนะครับ คือถ้าตราบใดที่นะครับแหนแดงยังเขียวอยู่แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องห่วงนะครับ คือเขาขยายตัวได้แน่นอนนะครับ ไม่ตายนะครับ แต่ที่เจอบางทีนะครับ อาจจะเจอ พวก จะเป็นเปื่อยๆช่วง ตรงโคน ผมไม่รู้ผมจะเรียกถูกหรือเปล่านะครับ มันจะมี อันนี้คือผมมันไม่เป็น มันจะเปื่อยๆช่วงเง่าประมาณนั้นแหละ อันนั้นคือบางทีนะครับ น้ำนะครับ น้ำที่เราเอามาใช้นะครับ บางทีเราใส่ดิน หรือใส่ขี้วัว อาจจะขี้วัวที่มันไม่ได้แห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะเกิด เหมือนแบบ กลิ่นเน่าๆออกมาขึ้นมาอย่างเงี้ยก็มีนะครับ เพราะว่าผมเคยลองเลี้ยงในกระมังนะครับ ก็ตายเหมือนกันแบบนั้นเรารีบเปลี่ยนน้ำออกนะครับ รีบเปลี่ยนน้ำออกแล้วก็เอาขี้วัวแห้งใส่นะครับ ถ้ายังเขียวอยู่คือก็ไม่ตายเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ไม่ตายนะครับ มันก็จะมีส่วนที่ตายนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเยอะนะครับ สำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ คือเราไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าแหนแดงมันตายมันก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็จะมีตายบ้าง เกิดจากอาจจะโดนหนอนกินบ้างนะครับ หนอนผีเสื้อนะครับ บางที เราเลี้ยงไปแล้วก็จะเจอนะครับหนอนผีเสื้อนะครับ เยอะในนี้ก็เจอเหมือนกันนะครับ แต่ก็มันก็กินไม่หมดหรอกครับ เมื่อเทียบกับปริมาณที่เรามีนะครับ เนี่ยครับ เยอะเยอะมากนะครับ ของผมเนี่ย ของผมเคยนะครับ เคยแบบตายยกบ่อเลยนะครับแหนแดงที่แบบ มันขาดปุ๋ยนะครับ ตายยกบ่อ แต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่ยังเขียวอยู่อย่างนี้นะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ ผมก็ตักแยกออกนะครับ แยกออก แล้วก็เอามาเลี้ยงต่างหากนะครับ แล้วสักพักก็เอามาปล่อย เอาขี้วัวเติมลงไปนะครับ ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ดูคลิปผมนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีคลิปที่แหนแดงผมตายทั้งบ่อเลยนะครับ ก็ลอง ไล่ๆดูในช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็เลยจะมาตอบคำถามว่าทำไมแหนแดงเราเลี้ยงแล้วถึงตาย คือตายแบบอย่างเงี้ยครับ เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าให้เราสังเกตดูนะครับ ถ้าแหนแดงนะครับ เริ่มจะแดงนะครับ แดงทั้งบ่อเลยนะครับ อย่างเงี้ย คืออาการที่ ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง เพราะว่าให้สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าแหนแดงขาดปุ๋ยนะครับ ให้เรารีบนะครับ รีบแยกนะครับ แยกไอ้ตัว ที่ยังเป็นสีเขียวๆอยู่นะครับ เอาไปเลี้ยงต่างหากนะครับ อันนั้นก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็เลี้ยงต่างหากนะครับ ส่วนที่แดงนะครับ เราก็ตักไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อย เอามาลงบ่อใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้วัว นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเลี้ยงแหนแดงมันเลี้ยงง่ายนะครับแหนแดงเลี้ยงง่ายมากนะครับ ของผมเนี่ยเยอะนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้จำหน่ายนะครับ เพราะว่าน่าจะเกิดจากเพื่อนๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็คงได้ไปเลี้ยง ได้ซื้อ ไปเลี้ยงแล้วแหละนะครับ หลายๆที่นะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ก็ ลองดูครับลองเลี้ยงดูนะครับ ซึ่ง มันดีมากนะครับแหนแดง เดี๋ยวผมก็จะตักไปใส่ต้นไม้แล้วก็ไปให้ หนอนแมลงวันลายกินด้วยนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับ มือใหม่นะครับ ที่กำลังศึกษานะครับกำลังสนใจที่จะเลี้ยงแหนแดงนะครับผม หรือว่าหากท่านใดที่สนใจนะครับ ผมก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ กิโลกรัมละ200 บาทนะครับ ผมขายราคานี้นะครับ ท่านใดอาจจะบอกว่าแพงก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมขายราคานี้นะครับ แล้วก็3กิโลนะครับ500 บาท อันนี้คือส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าแหนมีปัญหานะครับ เน่าเสียระหว่างการขนส่งนะครับ ผมส่งเคลมให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ โอเคครับผม ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ